ไวยากรณ์ 이야말로 นะ 이야말로 ตัวเนี้ยแปลได้หลายความหมายนะคะ แปลได้ว่านั่นแหละจุดๆๆนะคะนี่แหละ จุดๆๆเท่านั้นจุดๆๆแท้จริงอย่างแน่นอนจริงๆแล้วนะคะ มันสื่อได้หลายความหมายนะคะ แล้วแต่บริบทนั้นๆนะคะว่าเราจะแปลยังไงให้มันสมเหตุสมผลนะคะ แต่ไวยากรณ์ตัวนี้นะคะจะใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความหมายของการเน้นย้ำนะคะและยืนยันของประโยคนั้นๆนั่นเองนะคะ มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ 저분 참 훌륭한 분이죠. ท่านนั้นน่ะช่างเป็นนะช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะนะใช่ไหมใช่ไหมล่ะ 이죠 ตัวนี้นะมาจาก 지요 นะ 지요 มันกลายเป็นโจแบบนี้นะคะ เป็นคำย่อนี่เองนะ 저분 참 훌륭한 분이죠. ท่านนั้นน่ะช่างเป็นช่างเป็นคนที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะนะ 훌륭เนี่ยนะ 훌륭 อ่านยากนิดนึงนะก็คำนี้ก็จะแปลได้หลายอย่างนะแปลว่าดีดีงามยอดเยี่ยมนะคะน่าเคารพน่ายกย่องน่านับถืออะไรประมาณแบบนี้นะคะนี่นะคะตัวนี้นะเขาก็เลยตอบไปว่า 네 맞아요. 저분이야말로 존경할 만한 정치인이라고 할 수 있지요. ค่ะนะค่ะถูกต้องค่ะถูกต้องท่านนั้นนะท่านนั้นนั่นแหละนะคะที่อะไรคะสามารถนะสามารถเรียกได้ว่าอะไรคะเป็นนักการเมืองที่น่าเคารพนะคะที่น่าเคารพหรือว่านับถือก็ได้นะ 정치인 정치인 แปลว่าอะไรคะนักการเมืองนะเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองที่อะไรคะ 존경하다 นะคะ 존경하다 존경할 ตัวนี้นะคะแปลว่าเคารพนะคะหรือว่าน่านับถือน่ายกย่องนะก็รวมๆแล้วก็จะแปลได้ว่าท่านนั้นนั่นแหละนะคะที่สามารถนะที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองที่น่าเคารพนั่นเองนะต่อไปนะคะ 시의원 선거 공약 중에 외국인 관련 공약도 있다면서요? เขาบอกว่าในบรรดานะในบรรดานโยบายในบรรดานโยบายการเลือกตั้งสสเขตเนี่ยได้ยินมาว่ามีนะคะมีนโยบายเกี่ยวกับชาวต่างชาติด้วยเหรอนะคะชีวอนก็คือสสเขตหรือว่าเทศบาลเนี่ยนะคะ 선거 การเลือกตั้งนะ 공약 ก็คือการกล่าวแบบคำมั่นสัญญาแบบลมๆแล้งๆนะไม่ได้มีการเขียนสัญญาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะก็คือการกล่าวนโยบายของนักการเมืองนั่นเองนะคะ 있다면서요 ตา면서요 ไวยากรณ์ตัวนี้เราอาจจะเคยได้ยินมาแล้วในระดับ สอง หรือระดับ สามนะนึไม่แน่ใจนะ ตัวไวยากรณ์ตัวนี้จะแปลว่า ได้ยินมาว่า แล้วตามหน้าด้วยนำหน้าด้วย it นะคะ ก็จะแปลได้ว่า ได้ยินมาว่ามีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะ 네 저도 봤어요. 그 공약이야말로 우리가 바라던 거예요. ใช่ ผมก็ได้เห็นแล้วนะ ผมก็ได้เห็นแล้ว ผมก็เห็นแล้ว ฉันก็ได้เห็นแล้วนะ สัญญานั้นนั่นแหละนะคะ สัญญานั้นนั่นแหละ เป็นสิ่งที่อะไรคะ เป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวังนะ เป็นสิ่งที่พวกเราคาดหวัง คำว่า พาราดอน หรือว่าพาราดะเนี่ย แปลว่า ปรารถนาหรือว่าคาดหวังอยากได้ว่าต้องการนั่นเองนะ ก็คือคนที่พูดเนี่ยน่าจะเป็นต่างชาตินะ ก็คือเขาบอกว่า นโยบายนั้นน่ะเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังหรือต้องการหรือว่าปรารถนาจะให้มันมีนั่นเองนะ จะให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะ ต่อไปนะ 투표 참여야말로 국민의 권리이자 의무이다. เขาบอกว่าอะไรคะ การมีส่วนร่วมในการลงคะแนนนะคะ การมีส่วนร่วมในการลงคะแนนนั่นแหละนะคะ ที่อะไรคะ ที่เป็นหน้าที่ของประชาชนนะคะ 휴대전화야말로 이 시대 최고의 발명품이다. เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะคะ ที่เป็นอะไรคะ ที่เป็น ที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่อะไรคะ ดีที่สุดในยุคนี้นะ 시대 ยุคหรือว่าสมัยนะ สมัยปัจจุบันเนี้ยนะคะ 최고 최고 ก็คือแบบดีที่สุดนะคะ สิ่งที่แบบเลิศที่สุดนะคะ 발명품นะคะ 발명품 ก็คืออะไรคะ สิ่งประดิษฐ์หรือว่าสิ่งที่ค้นพบนะคะ ถ้าเป็น 명품 ถ้าเป็น 명품 ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสินค้าแบรนด์เนมอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะ 이야말로เนี่ยใช้ได้กับอะไรคะ ใช้ได้กับคำนามนะคะ คำนาม ก็ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ถ้าลงท้ายมีตัวสะกดเราก็จะใช้กับ 이야말로นะ ถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้ 야말로แบบนี้นะ อย่างเช่น 지금, 지금이야말로, 공약, 공약이야말로, 투표, 투표야말로, 휴대전화, 휴대전화야말로 แบบนี้นะคะ เสียงแหบๆนิดนึงนะคะ แบบกลับจากไทยมาแล้วมันอากาศมันแบบเปลี่ยนนะ จากร้อนมาหนาวมันก็เลยเป็นไข้นะทุกคนนะ หวัดลงคอนะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ถ้ามีตัวสะกดใช้อะไรคะ 이야말로 ถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ ใช้อะไรคะ 야말로 นะคะ คงยักษ์มีตัวสะกดก็เขียนเป็นอะไรคะ 공약이야말로 한글, 한글ก็เขียนเป็นอะไรคะ 한글이야말로นะคะ 신구, 신구야말로, 후보자, 후보자야말로, 아리랑ก็เป็น 아리랑이야말로, 사랑, 사랑이야말로, 투표. 투표야말로, 지금. 지금이야말로 컴퓨터. 컴퓨터야말로, 제주도야말로. ต่อไปนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดต่อไปนะ เหมือนเดิมนะคะ เรามาเอาคำตรงนี้นะคะ ที่เขาให้มา มาใช้ร่วมกับไวยากรณ์이야말로ตัวนี้นะ เรามาเติมกันก่อนนะ 부모님มีตัวสะกดก็เป็นอะไรคะ 부모님 이야말로นะ 컴퓨터 컴퓨터야말로 자신감 자신감이야말로 여행이야말로. อ่าทีนี้เรามาลองแปลกันดูนะคะ 부모님이야말로 내가 가장 존경하는 분이다 นะคะเขาบอกว่าพ่อแม่นี่แหละนะคะคืออะไรคะ คือคนที่นะ คือท่านที่ฉันอะไรคะ 존경하다 존경하다 คืออะไรคะ 존경하다 ก็คือเคารพนับถือ ก็จะแปลว่า คือคนที่ฉันน่ะเคารพนับถือที่สุดนะ 가장ก็คือแบบที่สุดอย่างที่สุดนะคะ พ่อแม่นี่แหละคือคนที่ฉันเคารพนับถือที่สุดนะคะ 컴퓨터야말로 현대 생활에서 없어서는 안 되는 필수품이다. คอมพิวเตอร์นี่แหละนะคะ เป็นอะไรคะ เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตสมัยใหม่นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่อะไรคะ 없어서는 안 돼요 ขาดไม่ได้นี่เองนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ขาดไม่ได้ในชีวิตสมัยใหม่นะคะ ต่อไปข้อสามนะ 자신감이야말로 자신감이야말로 성공하기 위해서 꼭 필요한 것이라고 생각한다. เขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอกว่าฉันคิดว่านะ ฉันคิดว่า ความมั่นใจนี่แหละนะ ความมั่นใจนี่แหละ ที่เป็นอะไรคะ ที่เป็น ที่เป็นสิ่งจำเป็นนะ ที่เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อนะคะ เพื่อการอะไรคะ เพื่อการประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าถ้าจะประสบความสำเร็จอะเขาคิดว่านะ เขาคิดว่าความมั่นใจนี่แหละนะคะ ที่จะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาต้องมีเพื่อที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ 성공하기 위해นะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะคะ 자신감 자신감ก็คือความมั่นใจ ความเชื่อมั่นนะ ความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองนะ 자신감ต่อไปข้อสี่นะคะ 여행이야말로 그 나라의 문화를 체험하고 배울 수 있는 좋은 기회이다. เขาบอกว่าอะไรคะ การไปเที่ยวนี่แหละนะคะ เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เรียนหรือว่าได้เรียนแล้วก็ได้สัมผัสกับประสบการณ์ของวัฒนธรรมประเทศนั้นๆนั่นเองนะคะ อืมคำว่า 체험เนี่ย 체험ก็คือการประสบการณ์นี่เองนะ 체험하다เนี่ยประสบการณ์หรือการมีประสบการณ์โดยตรงจากตัวเองนี่นะคะ 기회ก็คือโอกาสหรือว่าจังหวะนะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ